สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน มื้อนี้สิได้พาท่านผู้ชมทุกท่านมาติดตามแนวทางความฝันของยายกูดนะครับ เพราะว่าและซึ่งในงวดที่ผ่านมานะครับ ยายกูดเพิ่นก็ฝันดีนะครับ ฝันว่ามีคนมาบอกนะครับ ตัวเลข 16 นะครับ ตัวตรงๆ กันไปเลยนะครับผม และก็สำหรับคลิปนี้นะครับ จะเป็นการเล่าเรื่องนะครับ ความฝันของยายกูดเองนะครับ เพราะว่ายายกูดเพิ่นบอกว่าเพิ่นเว้าบ่ค่อยเป็นนะครับ เว้าบ่ค่อยเก่ง แล้วก็อยากอายกล้องนำเพิ่นว่า แต่นะครับ ช่างนุได้ยินเรื่องราวความฝันก็เลยอยากเอามาฝากต้อนท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม ในงวดวันที่ 16 พฤษภาคมที่จะถึงนี้นะครับผม แล้วก็ช่างนุก็จะเอานะครับ ความฝันนะครับ ที่ว่าได้สอบถามคุณยายมานะครับ ก็เอามาฝากท่านผู้ชมทุกท่านในงวดนี้นะครับ ก่อนที่จะไปรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะครับ สิได้บ่พลาดคลิปดีๆ จากทางช่องช่างนุพารวยนะครับผม แล้วก็ก่อนที่จะไปรับชมเนื้อหา ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพราะว่าเนื้อหานี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับผม และการเนื้อหาตัวเลขนะครับผมก็เป็นเพียงแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ มื้อนี้ก็มาพ้อกันนะครับผมกับช่วงเช้าๆ นะครับผม บรรยากาศดีๆ นะครับ เพราะว่ามื้อวานนะครับก็ได้ฝนตกนะครับเนาะ ฝนตกบรรยากาศดีก็ถือว่าก็ชุ่มฉ่ำกันพอประมาณนะครับผม แล้วก็พี่น้องนะครับผมอยู่จังหวัดใดแน่ อำเภอใดแน่นะครับผม ฝนตกแน่บ่น้อนะครับ อยู่ทางบ้านนะครับ อยู่นี่นะครับ อำเภอภูสิงห์นะครับ มื้อวานก็ได้ตกนะครับเนาะ ฝนตกนะครับ บรรยากาศดีนะครับเนาะ แต่ก็บ่มีลมปานใด ตกยามมื้อเช้า หรือว่ามื้อนี้สิมาอีกบ่นะครับเนาะ ฝนเนาะ ฝนมาก็ดีใจนำนะครับเนาะ นำเกษตรกรนะครับเนาะ เพราะว่าเพิ่นถ่าฝนนะครับ คนที่ทำไร่ทำสวนนะครับ ปลูกผักปลูกหญ้าก็ถ่านะครับเนาะ ถ่าน้ำถ่าฝน ช่วงนี้ก็ร้อนนะครับเนาะ ร้อน อากาศร้อนก็ 40 กว่า 42 43 44 ก็แล้วแต่เพื่อบางพื้นที่นะครับเนาะ สำหรับอยู่นี่อยู่เทิงเขานี่ก็ฮ้อนแน่ แต่ก็บ่เชิงว่าหลายนะครับเนาะ ก็เพราะว่าพอมีต้นหมากรากไม้แน่นะครับเนาะ พี่น้องอยู่จังหวัดใดอำเภอใดนะครับ ฝนตกบ่นะครับเนาะ รับชมนะครับ แล้วนะครับ เสียงชัดบ่นะครับ ภาพชัดบ่ก็สามารถคอมเมนต์ทักทายกันได้ หรือว่าสามารถมาแปลความฝันซอยช่างนุก็ได้นะครับเนาะ เอาละครับผม มาเข้าเรื่องกันต่อนะครับผมกับฝันคุณยายกูดนะครับเนาะ ก็ได้ไปจดนะครับ ได้ไปสอบถามเนื้อหา แล้วก็สิมาเล่าเอาฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม คุณยายนะครับเนาะ ได้ฝันว่านะครับเนาะ ฝันว่า คือจั่งเจ้าของนี่นะครับเนาะ คือจั่งคุณยายนะครับ ได้ไปคล้ายๆงานวัดนะครับเนาะ งานวัดคนก็หลายนะครับ งานวัดคนก็หลาย ก็คือจั่งเขาแห่หยังสักอย่างนี่ล่ะ คุณยายว่า แต่หั้นคนหลายคัก คุณยายว่า แห่แล้วก็มีพวกเครื่องเสียงนะครับเนาะ แต่ตอนที่คุณยายไปนั่นมันบ่แม่นรถแห่นำบ้านเฮา มันเป็นแบบกลองยาว คุณยายว่า ตีเป็นเปรียบเสมือนคือคนสมัยแต่กี้นะครับเนาะ แห่กลองยาว เป่าแคน เพิ่นว่า คุณยายว่า เป่าแคน ฟ้อนนะครับ อ้อม คันสิว่างานบวชนี่ก็บ่แม่นนะครับเนาะ แต่มันก็ คันสิว่างานผ้าป่าก็บ่เชิง คุณยายว่า เพราะว่าคันว่าบวชนี่ก็บ่มีนาค เพิ่นว่า แต่คันว่างานผ้าป่า แต่ก็ต้นไม้ ต้นเงินนะครับเนาะ เขาว่าต้นเงินต้นหยังนี่ก็มีอยู่ประมาณสามสี่ต้นนะครับ คุณยายว่าก็บ่หลาย แต่ที่แปลกหม่องหนึ่งก็คือว่าคนนั้นหลายเต็มวัด คุณยายว่ากำลังอ้อมโบสถ์ แห่อ้อมโบสถ์ คุณยายว่าในความฝันนั่นคนหลายแห่ม่วน มีแต่คนม่วนคนเต้นนะครับเนาะ มีแต่คนเต้นคนม่วนหลาย เพิ่นว่ามากหน้าหลายตา มีแต่ที่แปลกก็คือว่าคนที่ไปนั่นบ่ฮู้จักจักคน เพิ่นว่า คุณยายว่าในความฝัน บ่ฮู้จักจักคน แต่เจ้าของก็คิดม่วน ก็ฟ้อนนำเขาซะแล้ว คุณยายว่า ก็ได้ย่างอ้อมโบสถ์ คุณยายว่าก็ คันว่างานบวชนี่ก็คือสิบ่แม่นเด้ คุณยายว่า เพราะว่าแนมเบิ่งนี่บ่มีนาค จักสิเป็นงานหยัง คันว่าผ้าป่าคือสิต้นน้อยแท้ คุณยายว่า แต่ก็ฮู้ว่าแต่สิม่วนอย่างเดียวล่ะ คุณยายว่า ก็เลยเต้นนำเขาอ้อมไป อ้อมไป อ้อมไป เพิ่นว่า บาดนี้ก็เลยได้ไปพ้อนะครับ พ้อผู้หญิง ในขณะเต้นน่ะ พ้อผู้หญิงคนเก่า คุณยายจำได้ว่าคนนี้ล่ะ ที่ว่าเพิ่นมาบอก 16 งวดที่ผ่านมานั่น คุณยายก็เลยเข้าไปถาม เอ้า ไปจั่งใดมาจั่งใด คุณยายถามกัน คุณยายก็เลยว่า มื้อนี้แล้วมานี่ล่ะ ร่วมบุญนำเพิ่น คุณยายว่า ก็เลยว่ามาร่วมบุญนำเพิ่นนี่ล่ะ บาดนี้เพิ่นก็บ่ได้สนใจหยังเนาะ คุณยายเพิ่นก็ม่วน ก็อยากไปม่วน พอเห็นแล้วเพิ่นก็เลยไปเต้นอีก เพิ่นว่า ไปเต้นนำเขานี่ กลองยาวก็แห่ไปเนาะ ตีกลองยาวกับเป่าแคนนะครับเนาะ คือสมัยแต่กี้ตอนเพิ่นเป็นสาวๆน่ะ เพิ่นว่าคุณยาย บรรยากาศจั่งซั้นล่ะ เพิ่นว่า มันบ่คือคู่มื้อนี้เด้ รถแห่เครื่องเสียงตุ้มต่ำตุ้มต่ำ เพิ่นว่าจักแม่นหยังเป็นหยัง จักอิหยังตีใส่กันแน่ล่ะ เพิ่นว่าเป็นมุ่นๆนะ บ่คือสมัยแต่กี้ เป่าแคนกับกลองนี่ม่วนกุ้มทีบ เพิ่นว่า บาดนี้ก็เลยบ่ได้สนใจคนนั้น แต่หั้นน่ะฮู้อยู่ว่า จำได้ว่านั่นล่ะคนหนึ่งหั้นล่ะที่ว่าเพิ่นมาบอกงวดหนึ่งหั้น บาดนี้ก็เลยได้มาเซาเมื่อย เพิ่นว่าได้มานั่ง มันก็ได้เปรียบเสมือนว่าคือสิเป็นพวกคล้ายๆโรงทานโรงหยังสิมีหม่องนั่ง แต่เต็นท์บ่มี เพียงแต่ว่าเป็นต้นไม้คล้ายๆวัดป่าไปทำนองนั้น คุณยายว่า พอได้มานั่งแล้ว เพิ่นก็เลยได้ ผู้นั้นล่ะก็ย่างมาหาอีก เพิ่นว่า เพิ่นก็เลยถามว่าเป็นจั่งใดน้องวดหนึ่งหั้นนี่ หมานบ่ เพิ่นว่า เพิ่นก็เลยคิดพ้อได้ โอ้ หมานอยู่ ก็เจ้าตั๋วมาบอก เพิ่นว่าจั่งซี้ เจ้าตั๋วมาบอกข้อยงวดหนึ่งหั้นนี่ 16 เพิ่นก็เลยว่า เออ ก็พอได้อยู่ เพิ่นว่า เพิ่นก็หัวกันแฮ่ เพิ่นว่าเนาะ ผู้เฒ่าคุยกันเนาะ เพราะว่าเพิ่นก็คือสิว่ารุ่นราวคราวเดียวกันกับเพิ่นนะครับ เพิ่นก็เลยเอิ้นใช้คำนามว่าโต โตเฮา โตเฮาเนาะครับเนาะ ภาษาภาคอีสานก็น่าจะรู้กันดีนะครับเนาะ เพราะว่าคุณยายคนนั้นน่าสิอายุใกล้เคียงกัน เพิ่นว่าเพิ่นใช้คำแทนว่าโต เพิ่นว่าโต โตตั๋วมาบอก เพิ่นว่างวดหนึ่งหั้นก็พอได้อยู่ เพิ่นว่า เพิ่นก็หัวกัน เพิ่นก็คุยกันนั่นล่ะ เรื่องนั้นเรื่องนี้ คุณยายว่า พอคุยเรียบร้อยแล้วบัดนี้ คุณยายก็เลยได้กลับมาบ้านบัดนี้ หลังจากกลับมาบ้านนะครับเนาะ ได้กลับมาบ้านแล้วบัดนี้ เพิ่นว่ามาฮอดบ้านก็เห็นผู้หญิงผู้นั้นนั่งถ่าอยู่บ้าน เอ้า เพิ่นก็ว่า เอ้า โตมาแต่ไสล่ะ เอ้า คือมานั่งถ่าอยู่บ้านเร็วแท้ เพิ่นว่าจั่งซี้นะ โอ้ ก็กลับมาพร้อมกันนี่ล่ะ เพิ่นว่าจั่งซี้ เพิ่นก็ เอ้า เพิ่นก็บ่ได้คิดหยังเนาะครับเนาะ เพราะว่าในความฝัน เพิ่นก็เลยว่า เออ บ่ได้อันนี้ก็กลับมาพร้อมๆ กันนั่นละ เพิ่นว่า เพิ่นก็เลยมานั่งเล่นอยู่หน้าบ้าน เพราะว่าหน้าบ้านของคุณยายนะครับเนาะ คุณยายสิมีต้นไม้ใหญ่นะครับเนาะ ต้นไม้ใหญ่ เพิ่นก็ได้นั่งเล่นกันอยู่หั่น เพิ่นก็เลยถามว่า โอ้ อันงวดนี้นะครับ เพิ่นว่างวดนี้ อันเพิ่นว่า เฮาฝันแล้วเด้ เพิ่นว่า ผู้หญิงที่ว่ามาบอกเลขนะ เพิ่นว่าเฮาฝันแล้วเด้ เพิ่นว่างวดนี้ เฮาฝันเป็นโตพุ้นเด้ เพิ่นว่า ก็คือ 687 เพิ่นว่า เพิ่นบอกยายกูดนะครับเนาะ เพิ่นบอกคุณยายว่า เพิ่นบอกคุณยายกูดว่า เฮาฝันแล้วเด้งวดนี้ 687 เพิ่นว่า บ่ โอ้ ก็สิดีตั๋ว ก็สิได้ซื้อนำ เพิ่นว่าจั่งซี้ ว่าพอเพิ่นฝันแล้ว เพิ่นก็บ่ได้เว้าหยังหลาย เพิ่นก็เลยย่างออกไป ย่างออกไปหน้าประตู ประมาณก้าวสองก้าวนี่ล่ะ คุณยายเพิ่นก็เลยได้เข้าไปในบ้าน ก็ว่าสิไป มาแต่วัดนะครับเนาะ ก็สิไปเอาผ้าแพรผ้าหยังออก ตัวเพิ่นพาดไป เอากระตุงกระต่าไปไว้นะครับเนาะ ก็เลยสะดุ้งตื่น พอสะดุ้งตื่นมาก็คือประมาณช่วงเวลาคุณยายตื่นนี่ก็คือสิประมาณตี 4 คุณยายว่าตี 4 คือสิตี 4 กว่าๆ ก็เลยสิลุกมาหุงข้าวนะครับเนาะ หุงข้าวกินกาแฟเนาะครับเนาะ ตามวิถีชีวิตของคนทั้งในบ้านเนาะ เพิ่นก็เลยเว้าความฝันให้แฟนเพิ่นเบิ่งนะครับ คุณตานะครับเนาะ คุณตา เพิ่นว่า เอ้า ฝันอีกแล้วเด้ เพิ่นว่า ฝันเห็นผู้เก่านั่นละ เพิ่นว่าฝันเห็นผู้เก่า แต่รอบนี้นั่นว่าไปวัด เพิ่นว่าไปวัดมา ไปพ้อกันอยู่วัดก็ได้ถามอยู่ เพิ่นก็ว่า เพิ่นก็ท้วง เพิ่นว่า งวดหนึ่งหั้นนี่คือได้บ่ เพิ่นว่าคือสิหมานอยู่เนาะ เพิ่นว่าจั่งซี้ ก็เลยหลังจากหั้นก็เว้ากันแล้วก็กลับมาบ้าน พอกลับมาบ้านแล้วก็ยังมาพ้ออีกอยู่ ก็เลยถามว่า เอ้า คือมาแต่ไส เป็นจั่งใดมาจั่งใด คือจั่งใดมานั่งถ่าอยู่บ้าน เพิ่นก็ว่า โอ้ย ก็มาพร้อมๆ กันนั่นละ เพิ่นเว้าความฝันให้แฟนเพิ่นฟังนั่นนะครับ คุณตายามมื้อเช้าเนาะ ในระหว่างกำลังกินกาแฟอยู่นะครับ เพิ่นก็เลยว่า โอ้ หรือว่าสิเป็นเจ้าที่อยู่นี่บ่ เพราะว่างวดหนึ่งหั้นเพิ่นฝันอยู่บ้านน่ะนะ ว่าเพิ่นมาบอกคือผู้หญิงคนที่มาบอกเลขนั่น เพิ่นบอกว่าคือแบบคล้ายๆ เป็นเพื่อนบ้านกันน่ะนะครับ ในความฝันนั่นคือว่าคล้ายๆ เป็นเพื่อนบ้านกัน ฮู้จักกันมาก่อนจั่งซี้นะ ฮักกันหมั้นแก่นมาก่อน ก็เลยไปมาหาสู่ ก็เลยมาเว้าความฝันมาหากันจั่งซี้น่ะนะ เพิ่นก็เลยว่า หรือสิเป็นเจ้าที่อยู่บ้านเฮานี่บ่ เพิ่นมาบอกอีกงวดนี้ เพราะว่าคุณยายนั่นจะได้หุงข้าวแล้วนะครับ ยามมื้อเช้าคุณยายก็สิใส่บาตร ใส่บาตรทุกเช้า แล้วก็หลังจากใส่บาตรแล้วคุณยายก็สิชอบมักเอาน้ำที่กรวดนะครับเนาะ ไปเทลงใต้ต้นไม้ใหญ่นี่ละ ต้นไม้ใหญ่ที่ว่าอยู่หน้าบ้านของคุณยายนะครับ เพราะว่าต้นไม้ใหญ่ต้นนี้นี่คุณยายว่าน่าจะประมาณ 30-40 ปีนะครับ ตั้งแต่ปลูกมาต้นใหญ่ครับ คนกอดบ่หุ้มดอก ต้นไม้อยู่หน้าบ้านของคุณยายนะ เพิ่นปลูกไว้นะครับ ตั้งแต่โดน เพิ่นว่า เพิ่นเวลาใส่บาตรแล้วเพิ่นก็มักมาหยาดน้ำอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลนี่ล่ะอยู่หม่องนี้ หรือเพิ่นว่า หรือสิเป็นเจ้าที่บ่อยู่บ้านบ่มาบอก เพิ่นเว้ากันนะครับ กับคุณตานะครับ ก็คือแฟนเพิ่นนั่นล่ะ เพิ่นก็เว้ากัน เพิ่นว่าหรือสิเป็นเจ้าที่บ่มาบอกนะครับ งวดนี้ เพิ่นก็เลยนะ นั่นล่ะครับ ก็เลยนี่ล่ะ เนื้อหาความฝันของคุณยายนะครับเนาะ ที่ว่าได้ฝันมาบัดนี้นะครับเนาะ ช่างนุนะครับ สิได้เอาเนื้อหานะครับ ตัวเลขแนวทางนะครับ เอามาฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม ในงวดวันที่ 16 พฤษภาคม พุทธศักราช 2567 นะครับผม เนื้อหาก็คือว่านะครับ ถือว่าเป็นเจ้าที่นะครับเนาะ เจ้าที่มาบอกเลข 3 ตัวตรงๆ นะครับเนาะ 3 ตัวนะครับ ก็คือ 687 นะครับผม 687 หรือว่าตัดเลน 2 ตัวจะเป็น 68 67 แล้วก็ 87 นะครับผม แล้วก็ระวังไว้นำแน่นะครับ สำหรับเลข 6 กับเลข 9 นะครับ อาจจะเป็นตัวเดียวกันนะครับ อาจจะเป็น 987 หรือว่า 98 97 นะครับผม แล้วก็สิได้เอานะครับ บ้านเลขที่ของคุณยายนะครับ เอามาฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับเนาะ เพื่อว่าฝันแนวนี้เป็นเจ้าที่มาบอก เพื่อสิได้เกี่ยวเนื่องเกี่ยวพัน หรือว่าสิมานำบ้านเลขที่ของคุณยายบ่นะครับ บ้านเลขที่ของคุณยายนะครับ ก็คือ 237 นะครับ 237 หรือว่า 237 ถ้าว่าตัดเลนก็จะเป็น 23 27 หรือ 37 นะครับผม เตรียมแคปไปเลยนะครับผมท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ นี่ฝันนะครับ ฝันยายกูดนะครับผม ฝันว่าเจ้าที่นะครับเนาะ เพิ่นมาให้นะครับ งวดนี้เป็นงวดที่ 2 ของคุณยายนะครับเนาะ เพราะว่าคุณยายได้ฝันเกี่ยวนะครับ คนเก่านะครับ คนที่ว่าเพิ่นได้มาให้งวดหนึ่งหั้นก็คือ 16 นะครับ ตัวเดียวแข็งๆ ตรงๆ กันไปเลยนะครับ งวดนี้ช่างนุก็เลยได้ไปสอบถามนะครับ คุณยาย แล้วก็ได้เอามาเล่าความฝันแทนคุณยายนะครับ ในงวดนี้นะครับ คุณยายเว้าบ่ค่อยเก่งนะครับ ก็เลยได้ไปเอาเนื้อหาข้อมูลนะครับ ไปเอามาเล่าสู่ท่านผู้ชมฟังนะครับ เพราะว่าถือว่าช่างนุได้ไปยินมาก็ถือว่าเป็นฝันที่ดีนะครับเนาะ ฝันเห็นเป็นตัวเลขนี่ฝันยากเลยครับเนาะ ส่วนมากนี่ก็จะฝันว่าเห็นนั่นเห็นนี่แล้วก็มาแปลนะครับเนาะ แต่คุณยายเพิ่นบอกว่างวดหนึ่งหั้นเพิ่นก็ให้มาแล้วนะครับ ก็คือ 16 กันตรงๆ งวดนี้เพิ่นก็คนเก่าเนี่ยมาให้อีกนะครับ สามตัวบัดนี้งวดนี้ ช่างนุก็เลยได้เอามาฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม สำหรับนะครับ รับชมแล้วนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งนะครับ เพื่อรับการแจ้งเตือน และก็เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่างนุพารวยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ช่างนุสิได้อำลาพาจากท่านผู้ชมไปก่อน เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ